สวัสดีครับพี่เด็กครับอยู่ในข้อที่เจ็ดนะครับของข้อสอบ ONET ม หก ปีหกสองนะ เอ่อข้อนี้ครับดูจากโจทย์แล้วพี่รู้เลยว่าคือเรื่องของตรีโกณ เหตุผลที่พี่ดูรู้เพราะว่าในเรื่องของตรีโกณเนี่ยพี่ไม่ได้ใช้ความรู้เรื่องตรีโกณในการแก้ปัญหา วิธีการตรวจสอบว่ามันเป็นข้อสอบตรีโกณก็คือง่ายๆคือเมื่อวาดรูปแล้วเนี่ยถ้ามันปรากฏองค์ประกอบของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก อยู่ในรูปนั่นแหละคือเรื่องของตรีโกณ ข้อนี้โชคดีที่เราไม่ต้องวาดรูปเองแต่โจทย์บอกมาให้ไงถูกปะบางข้อคือไม่วาดรูปมาให้หรือต้องอ่านโจทย์เองจินตนาการรูปเองวาดรูปเองแล้วถึงค่อยมานั่งรู้ทีหลังว่ามันคือเรื่องของตรีโกณแต่ข้อนี้ไม่ใช่เรารู้เลยนะครับอ่าทีนี้พี่จะขออนุญาตไม่ใช้ความรู้เรื่องตรีโกณในการแก้ปัญหา เพราะถ้ามันใช้มันอาจจะยากโอเคปะพี่ใช้ความรู้เรื่องของการย่อขยายอ่าสิ่งที่หนูต้องรู้ก่อนก็คือว่าถ้าพี่มีสามเหลี่ยมรูปนึงอ่าที่ทวนนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเรียนด้วยกันก็คือว่าถ้าพี่มีความยาวเป็นสามสี่ห้าสมมุตินะ อ่ามุมอันนี้สามสิบโทษโทษโทษมุมนี้สามสิบเจ็ดอ่าอันนี้ห้าสิบสาม ถ้าพี่เอาสามเหลี่ยมนี้ไปขยายลูกพี่จะพบว่ามุมก็จะห้าสิบสามเหมือนเดิมยังสามสิบเจ็ดเหมือนเดิมเก้าสิบเหมือนเดิมอ่าและถ้าพี่พบว่าตัวนี้ไปนับไปความยาวปุ๊บมันพบว่ามันเป็นยาวแปด พี่จะรู้ทันทีเลยว่าด้านนี้ยาวเท่าไหร่ด้านนี้ยาวเท่าไหร่ถูกปะรู้ได้ไงพี่ก็ง่ายๆคือว่าจากสี่ขยายเป็นแปดมันขยายเพิ่มสองเท่าเมื่อมันขยายเพิ่มสองเท่าปุ๊บเนี่ยทุกด้านมันต้องถูกขยายเพิ่มสองเท่าทั้งหมดโอเคปะงั้นเลยพบว่าจากห้าต้องควรเปลี่ยนเป็น สิบอ่างั้นจากสามควรเปลี่ยนเป็นหกโอเคไหมเพราะฉะนั้นแล้วสำคัญคือถ้าหนูจะแก้ปัญหาโดยไม่ใช้ตรีโกณ หนูต้องจำสามเหลี่ยมประมาณนี้ให้ได้ซึ่งหลักๆแล้วมันจะอยู่ประมาณห้ารูปที่พี่จำอยู่นะและหนูเอาสามเหลี่ยมทั้งห้ารูปนี้วาดแล้วขยาย ขยายเพื่อให้เกิดรูปสามเหลี่ยมในโจทย์ โอเคไหมอ่าทีนี้เรามาเริ่มทำข้อสอบข้อนี้ด้วยกันด้วย step ของพี่นะครับอ่า step แรกเมื่อเจอข้อสอบแบบตรีโกณครับเมื่อวาดรูปเสร็จแล้วนะ step ที่หนึ่งนะคือวาดรูปซึ่งข้อนี้วาดรูปอยู่แล้วอ่าทีนี้ให้ถอดรูปถอดรูปคือถอดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีอยู่ทั้งหมดถอดออกมาให้หมด ขออนุญาตถอดนะจ๊ะรูปที่หนึ่งใช้สีแดง อ่ารูปที่สองใช้สีเขียว อ่าโอเคไหมงั้นถอดสีแดงออกมาลูกถอดสีแดงมาปุ๊บผมจะได้ว่าสีแดงนะชื้ออ่า สีแดงปุ๊บเนี่ยก็เหมือนเดิมถอดแล้วปุ๊บเนี่ยเขียนองค์ประกอบของรูปให้หมดเลยมุมสี่สิบห้าเขียนสี่สิบห้าด้วยโอเคไหมอ่ารู้ความยาวด้านเขียนให้หมดแต่เผอิญว่าข้อนี้พี่ไม่รู้ไงถูกปะงั้นก็ไม่เขียนนะต่อไปรูปอีเขียวรูปอีเขียวอีเขียวมันจะเป็นประมาณนี้ไว้แค่คร่าวๆนะอันนี้เก้าสิบตัวนี้ควรเท่าไหร่ลูก ดีๆนะดีๆนะดีๆนะอีเขียวเนี่ยมันคือมุมทั้งหมดตรงนี้ปะ มันไม่ใช่สิบห้านะแล้วมันก็ไม่ใช่สี่สิบห้าแต่มันคือรวมทั้งหมดเลยมันต้องเป็นเท่าไหร่ครับสี่สิบห้าบวกสิบห้าเป็น หกสิบป่ะ เมื่อเป็นหกสิบปุ๊บอันนี้ต้องเป็นสามสิบตัวอัตโนมัติถูกไหมอ่าและความยาวด้านรู้ว่าตัวนี้ยาวหกสิบ อ่าเสร็จไหมเขียนเนาะอ่าทีนี้เข้าสู่ step ที่สาม step หนึ่งคือวาดรูป เห็นไหม step ที่สองคือถอดรูปและ step ที่สามคือขยายรูปหนูต้องไปวาดรูปต้นฉบับมาเพื่อไปย่อขยายอ่างั้นจากรูปตรงนี้นะอ่าพี่บอกเฮ้ยฉันจำได้รูปที่มันมีมุมสามสิบ หกสิบ เก้าสิบเนี่ยฉันจำความยาวได้เว้ยอ่างั้นพี่ขออนุญาตวาดนะเวลาวาดก็ให้วาดล้อตรงตามกันลูกมุมสามสิบอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นหกสิบอยู่ไหนก็ตรงนั้น แต่เวลาเขียนความยาวด้านแกอย่าไปเขียนหกสิบเหมือนในตัวนี้นะมันจะกลายว่าเป็นสามเหลี่ยมสองรูปเหมือนกันทุกประการจะวาดทำเพื่อ ถูกไหมอ่างั้นก็คือให้หนูเขียนความยาวตามที่หนูจำได้อ่า ชุดสามเหลี่ยมที่มีมุมสามสิบ หกสิบ เก้าสิบ หนูต้องจำได้ว่าความยาวด้านต้องเป็นหนึ่งรูทสาม สอง ต้องไปจำมานะ อ่าเวลาจำพี่จะไม่จำเป็นรูปภาพแต่พี่จำเป็นชุดตัวเลขพี่จะมีในหัวว่าอ๋อสามสิบ หกสิบ เก้าสิบความยาวด้านเป็นหนึ่งรูทสาม สอง และพี่จะจำเพิ่มต่อว่าเฮ้ยมุมสามสิบเนี่ยตรงข้ามเป็นเลขหนึ่งเว้ยอ่านี่ไงมุมสามสิบตรงข้ามเป็นเลขหนึ่ง เห็นไหมอ่าในขณะเดียวกันปุ๊บหกสิบตรงข้ามเป็นรูทสามอันนี้ไงหกสิบตรงข้ามเป็นรูทสาม โอเคไหมอ่า แล้วก็เก้าสิบตรงข้ามเป็นสองตามนั้นนะเห็นไหมครับอ่าทีนี้หนูก็ไปย่อขยายไงลูกย่อขยายยังไงครับก็จากรูปนี้หนูรู้อะไรล่ะหนูรู้ว่าด้านนี้ยาวหกสิบใช่ไหม แสดงว่าก่อนอันนี้รูปต้นฉบับมันคือเลขสองถูกป่ะ แสดงว่าสองเนี่ยมันขยายเป็นหกสิบ สองขยายเป็นหกสิบได้มันต้องคูณเพิ่มด้วย สามสิบแสดงว่ามันเป็นการขยายเพิ่มสามสิบเท่า สามสิบเท่า งั้นแสดงว่าทุกด้านต้องถูกคูณสามสิบให้หมดถูกไหมครับอ่างั้นที่คูณนะอ่าเอาสามสิบคูณลูกสามสิบคูณรูทสามก็ได้เท่าไหร่ก็ได้สามสิบรูทสาม สามสิบคูณหนึ่งจ้ะก็ได้สามสิบ เห็นไหมอ่าจบละหนึ่งรูป รูปที่สองพี่ก็เหมือนเดิมจ้ะพี่ก็เหมือนเดิมคือเฮ้ยพี่ก็วาดสามเหลี่ยมมาล้อตามกันมุมสี่สิบห้าใช่ไหมงั้นฉันสี่สิบห้าด้วย มุมสี่สิบห้าใช่ไหมงั้นฉันสี่สิบห้าด้วยแล้วก็มุมฉาก อ่ารูปนี้ต้องไปจำอีกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเราจำว่ายังไงพี่จำว่าสี่สิบห้า สี่สิบห้า เก้าสิบความยาวด้านเป็นหนึ่ง หนึ่งรูทสอง ทำให้พี่เขียนด้านได้ไงถูกป่ะเป็นหนึ่ง หนึ่งแล้วก็รูทสองโอเคไหมครับอ่าแต่ปัญหาของหนูตรงนี้คือพี่จ๋าแล้วหนูจะขยายเป็นใครล่ะคะในเมื่อสามด้านนี้หนูไม่รู้เลยแม่งสักด้านถูกป่ะ ความจริงแล้วหนูรู้แต่หนูแค่ลืม ลืมปะบอกพี่ตรงๆว่าลืมไหมลืมนะถ้าเกิดว่าหนูเอาความยาวด้านตัวนี้มาใส่ปุ๊บเนี่ย หนูจะจบเลยนะลองดูจ้ะ หกสิบใช่ไหมมีอยู่แล้ว สามสิบรูทสามลูกคือทั้งหมดใช่ปะตัวนี้สามสิบรูทสาม สามสิบคืออะไรคือตรงนี้ไง เห็นอะไรไหม อ๋อ เห็นว่าสามสิบตัวนี้มันคือด้านของรูปอีแดงด้วย งั้นอีแดงแกสามสิบด้วย ถูกไหมและหนูก็ไปย่อขยายเหมือนเดิม ทันนะเฮ้ยหนึ่งเว้ย มันเป็นสามสิบได้ แสดงว่ามันขยายเพิ่มสามสิบเท่าถูกไหม สามสิบปุ๊บงั้นทุกด้านขยายเพิ่มสามสิบเท่าทั้งหมดเลย งั้นหนึ่งตัวนี้ขอด้วยรูทสองนี้ขอด้วยหนูเลยได้ความยาวของรูปตรงนี้นะว่ามันคือเท่าไหร่ สามสิบด้วยแล้วก็เป็นสามสิบรูทสองด้วย เขียนรูปนี้เขียนข้อมูลนี้ในรูปต้นฉบับอีกทีนะก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เป็นสามสิบรูทสองและตัวนี้เป็นแค่สามสิบอ่าโอเค หนูจะรู้แล้วว่าสามเหลี่ยมในรูปที่เราว่าเนี่ยด้านไหนยาวเท่าไหร่ยังไงบ้าง ก็น่าจะพอตอบโจทย์ได้โอเคไหมอ่ะดูโจทย์ถามนะลูกนะโจทย์ถามว่า รั้วกั้นจากจุด A ไปยังจุด T ยาวเท่าไหร่ A ไป T ลูกนี่ไง จบแล้ว A ไป T ลูกเท่าไหร่ครับสามสิบรูทสองตอบข้อสามจบ โอเคไหมสรุปนะครับมีสาม step ในการแก้ปัญหาเรื่องโจทย์ตรีโกณ step ที่หนึ่งคือวาดรูป step ที่สองคือถอดรูปออกมา และ step ที่สามคือการขยายรูปโอเคไหมอ่าโอเคนะครับจำให้ได้นะโอเคนะครับ